สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เรามาสรุปนะครับงานเมื่อคืนที่ Apple เปิดตัวนะครับเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ถึง สาม อย่างนะฮะ iPad ยังไม่มานะครับบอกเลยนะ แต่ iPhone มาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเป็นที่ทุกคนคาดไว้ไหมนะครับ มีอะไรใหม่บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเป็น iPhone สิบสี่ นะฮะ iPhone สิบสี่ มาแล้วนะครับ ก็มี สิบสี่ สิบสี่ Pro นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูที่ สิบสี่ Pro ก่อนนะครับ กล้องก็คือให้สูงสุดถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับ มีติ่งมาให้นะครับ ซึ่งติ่งเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนเป็นรูแทนนะครับ เป็นรูยาวๆ เป็นดุ้นนะครับ <laughs> เนี่ยเป็นแท่งๆนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเขามีฟีเจอร์นะครับ ซ่อนอ่าเวลาเปิดพวก Active ต่างๆ มันก็จะไปปิดติ่งเขานะฮะ อ่ะมีอะไรอีกนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเปิดตัวแล้วนะครับ เริ่มต้นที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ไทยขายเป็นอ่า tier แรกแล้วนะครับผม สั่งซื้อล่วงหน้าเนี่ย เก้า กันยาแล้วนะ สุดยอดมากๆนะครับ ตั้งแต่เวลาทุ่มหนึ่งนะ เริ่มวางจำหน่ายเนี่ย สิบหก กันยานะฮะ ก็สั่งจองกันได้เร็วๆเลยนะครับ เนี่ย พอลงคลิปปุ๊บเนี่ย เตรียมซื้อเงินซื้อได้เลยนะครับ สีมีอะไรบ้างนะครับ สีม่วงนะครับผม สีทองนะครับ ทองนี่ทองอร่ามเลยนะครับ แต่ว่าทองแบบทองจริงๆนะครับ เงินก็คือเงินเลยนะครับ สีเงินเป็นเงินกึ่งขาวแหละนะครับ อ่ะ Space Gray นะครับ ก็คือคล้ายๆดำนะ โอเค ก็มาแทนสีดำนั่นแหละ หลังเป็นเซรามิกนะ โอเค ก็คือ อ่ะ ออกแบบออกมานะครับ ก็คือเป็น Ceramic Shield นะ แข็งแกร่งขึ้นนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งกว่ากระจกนะครับ แล้วก็ทนทานขึ้นนะ จอก็มีขนาดนะครับที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะฮะ และ หกจุดหนึ่ง นิ้วตามลำดับนะ ตัวพัด ตัวไม่พัดนะครับ อ่ะ แล้วก็มีติ่งขึ้นมาเนี่ยเขามีติ่งเนี่ยมีแอป มีเนี่ยที่บอกก็คือมีลูกเล่นนะครับ มาเป็น ยู เอ็กซ์ นะครับ อ่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับ มาเพื่อที่จะซ่อนให้มันดูใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในรูรูเนี้ยนะฮะ แล้วก็มี Standby Display ด้วยนะครับ ก็คือสามารถรอรับคำสั่งตลอดเวลานะฮะ ก็คือบอกเลยว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะครับ ในอ่า Active ในตอนนี้นะครับ มีอะไรที่เราต้องดูนะครับ ตลอดวันเลยนะครับ แล้วก็ปรับให้ใช้งานได้นานมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีวิดเจ็ตต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ มีฟอนต์ด้านหน้าลูกเล่นได้เพิ่มขึ้นนะครับ ในหน้าจอหลักนะฮะ ในหน้าจอพักหน้าจอนั่นแหละ หน้าจอล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จอภาพนะสว่างขึ้นสองเท่านะครับ นี่สีทองแบบอร่ามมากๆนะฮะ แล้วก็ ตรวจจับนะครับการชนได้นะคือเขาเนี่ย สามารถโทรฉุกเฉินนะครับไปหา เบอร์ที่เราบันทึกไว้นะครับว่ามีการ รถอุบัติเหตุเกิดขึ้นเกิดการชนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะจะได้มาช่วยเหลือกันทันเวลานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือเขาตรวจจับจากความเร็วรถการกระเทือนการอะไรอย่างเงี้ยหลายขั้นตอนนะครับทำให้ เอ ไอ รู้ว่าเป็นการชนจริงๆนะฮะ แล้วก็ระบบกล้องนะเป็นระดับโปรเลยนะครับก็คือแบบเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นมากๆนะสี่สิบแปดล้านพิกเซลนะก็คือใหญ่สุดของ Apple แล้วแหละนะฮะก็เป็น Quad Pixel ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็เหมือนจะเป็นเลนส์ซูมด้วยนะครับตัวนี้ก็คือสามารถซูมได้สูงสุดถึงสี่เท่าเลยนะครับ ก็คือ สามารถทำให้ซูมเพิ่มขึ้นแล้วก็เหมือนจะมีซูม optical ติดๆมาด้วยแล้วก็มี ProRAW มานะครับทำให้สามารถปรับแต่งภาพได้เพิ่มขึ้นนะครับเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นกว่า สิบสามถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ภาพเนี่ยก็คือสามารถถ่ายได้หลากหลายนะก็คือสามารถถ่ายใกล้ๆได้ด้วยนะระดับ macro นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ซูมได้ สองเท่านะครับในเทคโนโลยีของเลนส์ photo นะ telephoto นะครับ ก็เลยสามารถทำให้มีการซูมหลาย step มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ก็มีสามเท่าสองเท่านะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ช่วย ถ่าย โฟร์ เค นะครับระดับโรงหนังเลยนะครับก็เป็น โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับกับสามสิบ เฟรมต่อวินาทีตามมาตรฐานนะครับแล้วก็ โฟกัสไปหน้านะครับ Active ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ Action ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ตัวนี้แล้วก็สามารถถ่ายช็อต action ได้แบบ ไม่สั่นไหวนะการสั่นดีขึ้นว่างั้นเถอะนะครับ ก็คือแบบออฟโรดแบบวิ่งคู่ไปถ่ายไปได้นะครับแล้วก็ มีการถ่ายแบบ ตัดต่อและแชร์ใน ProRes นะฮะหรือ Dolby Vision เอช ดี อาร์ ได้นะครับอืม ก็เนี่ยครับกล้องก็มีสามตัวนะครับเหมือนเดิมนะ ก็กล้องหลักนะครับก็คือเป็นสี่สิบแปดล้านเลยความละเอียดก็คือเยอะมากๆนะก็แล้วก็ซูมถึงสี่เท่า นะฮะ ก็ ถือว่าถือว่าซูมได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วรูรับแสงแค่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะถือว่าอาจจะละลายหลังได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ iPhone เอ่อกล้องต่อมานะครับก็เป็นกล้องที่ เป็นกล้อง tele นะครับที่ซูมได้เยอะขึ้นนะครับเป็น optical ถึงสามเท่านะ optical นะไม่ใช่ดิจิตอลนะก็คือกล้อง tele เขาสามารถ ซูมจริงได้นะคือภาพไม่แตกนะรูรับแสง สองจุดแปด นะครับก็อาจจะพอละลายได้นะโฟกัสพิกเซล สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นเลนส์หกชิ้นเลยนะมีกันสั่นนะครับ แล้วก็อีกอันนะครับเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ ก็คือมุมมองได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ รูรับแสง สองจุดสอง นะ โฟกัสพิกเซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ชิ้นเลนส์ก็ หก ตัวนะฮะ อ่ะ กล้องหน้านะครับ ปรับให้ดีขึ้นนะครับ มีความคมชัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ตรงนี้ไม่ได้บอกพิกเซลมานะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะ เป็น two days นะครับ พร้อม auto focus รูรับแสงที่กว้างขึ้นนะครับ ภาพก็จะจะแสงน้อยถ่ายได้ดีขึ้นนะ เพราะรูรับแสงมันกว้างขึ้นนะ แล้วก็มีระบบนะ Face ไอ ดี ที่ดีขึ้นนะครับ เอ่อ ทำจากทองที่รีไซเคิลนะครับ เพื่อประหยัดการทำเหมืองแร่นะครับ แล้วก็มากับชิปนะครับ เอ สิบหก Bionic นะครับ เป็นชิปตัวที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็แรงมากๆนะครับ แล้วก็ในคลิปที่เขาลงเมื่อคืนบอกว่า เอ่อ รุ่นอื่นเนี่ยยังตามตัว สิบสาม เราไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้เป็นตัว สิบหก Bionic แล้วนะครับ อ่ะ แบตเตอรี่นะครับ ก็เขาบอกว่าคุ้มนะครับ ใช้งานได้ทั้งวันนะครับ ยาวนานกว่าเดิมนะครับ เล่นวิดีโอได้นานขึ้นนะครับ ชาร์จเร็วขึ้นนะฮะ มี MagSafe ที่ชาร์จเร็วขึ้นนะครับ iphone สิบสี่ ตัวนี้นะครับ ก็คือมีขนาดที่ อ่า ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ มีแบตนะครับ เพิ่มขึ้น แล้วก็มี iPhone สิบสี่ Plus ออกมาด้วยนะฮะ คือเป็น สิบสี่ จอใหญ่นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับ ไปดูเพิ่มเติมกัน อ่ะ สิบสี่ นะ มีอะไรบ้างนะครับ จริงๆ คล้ายๆเดิมเลยผมว่านะ แบตยาวนานขึ้นนะครับ จอใหญ่ขึ้น แสงน้อยถ่ายได้ดีขึ้น อันนี้ไปอย่างเร็วๆเลยครับ สีมีฟ้าชมพูดำนะครับ เอ่อ Space Gray นะครับ อ่า แล้วก็สีออกครีมๆนะฮะ ขาวๆ แล้วก็สีแดงนะฮะ แล้วก็รูปนะครับ ก็คือมี widget นะครับ ด้านหน้าเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ตรวจจับการชนได้เหมือนกันนะครับ ทางฉุกเฉินได้เหมือนกันนะครับ อ่า แบตดีขึ้นนะครับ ใช้งานได้ยาวนานขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็กล้องดีขึ้นนะครับ ความละเอียดนะครับ สีสันสดใสมากขึ้นนะครับ แล้วก็โฟกัสได้เหมือนกันนะครับ โฟกัสได้ดีเหมือนกันนะ ตรวจจับใบหน้าได้อย่าง เอ่อ ดีขึ้นนะครับ เซลฟี่นะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ กล้อง เอ่อ ชัดขึ้นนะครับ แสงน้อยดีขึ้น ชิปเป็น เอ สิบห้า Bionic นะฮะ ก็คือ อ่า เป็นชิปที่เร็ว แต่ว่ายังสู้ เอ สิบหก ไม่ได้นะครับ drop มาหน่อยนะ แล้วก็ อ่า เร็ว เร็วขึ้นนะครับ ด้วย จี พี ยู ของเขานะฮะ อ่า ก็ดู เอ อาร์ ได้เหมือนกันนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่อมานะครับ ก็เป็น AirPods Pro นะครับ สอง นะครับ ก็คือใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือมีลำโพงตัดเสียงรบกวนที่เพิ่มขึ้นนะครับ สามารถ เอ่อ ออกแบบเสียงนะ ระบบเสียงที่ดีขึ้นนะ แล้วก็เป็นชิปตัวใหม่เป็น เอช สอง นะครับ ก็คือตัดเสียงรบกวนได้ดีขึ้นนั่นเอง แล้วก็ประมวลเสียงนะครับ ได้ผลที่ดีขึ้นด้วยอัลกอริทึมใหม่นะฮะ ก็มีตัวของ เสียงที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ชิปที่รวดเร็วขึ้นนะครับ ทำให้เสียงเนี่ยตัดเสียงรบกวนได้เงียบขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของ ชิลนั้นก็มี เพิ่มขนาดน่าจะเพิ่มอาจจะพอๆเดิมนะฮะประมาณนี้แล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้ถึง สี่หมื่นแปดพัน ครั้งต่อวินาทีนะฮะก็เร็วขึ้นนะสัมผัสง่ายขึ้นนะครับ ปรับให้เข้าหูนะครับมี เอ ไอ ปรับให้เสียงเข้าหูมากที่สุดนะครับแล้วก็เสียงทรงพลังมากขึ้น ใช้งานได้หกชั่วโมงถ้าเกิดไม่มีเคสรวมเคสสามสิบชั่วโมง นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะปุ่มคล้ายๆเดิมเลยนะครับ แต่มีเพิ่มเติมนะครับเพิ่มตรงลำโพงที่เคสนะครับเวลาหาของไม่เจอนะครับก็สามารถ กดค้นหาได้นะฮะไม่เชิงกดค้นหาคือมันก็จะแจ้งเตือนนั่นแหละนะครับแล้วก็กันเหงื่อได้นะ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะฮะเรียบง่ายนะครับ ก็คือเรียบง่ายคือเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็เชื่อมต่อได้รวดเร็วเหมือนเดิมนะใช้ Siri ได้นะครับเปลี่ยนอย่างลื่นไหลนะ อ่านแจ้งเตือนได้แล้วก็ ดู เอ อาร์ ของตัวหูฟังนะฮะแล้วก็มีสกรีนเข้าไปได้แค่นี้นะฮะ จบนะครับ ชิ้นที่สามนะชิ้นที่สามเนี่ยมันออกมาแบ่งก็คือ Apple Watch นะครับมันออกมาสองตัวนะคือ Watch Series แปดเลยกับ Watch เอส อี นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปทีละตัวนะครับ เราก็ไปดูที่ Watch Series แปดก่อนนะครับก็คือเขาบอกว่า มีการเพิ่มนะฟีเจอร์นะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะเพิ่มขึ้นมาให้ ซึ่งเขาบอกว่าสวยนะครับสวยไม่ส่างนะครับแล้วก็ออกแบบมาทนทานมากขึ้นนะครับเรียบเนียนนะครับแล้วก็มีความทนทานจอภาพเนี่ยก็คือสวยงามมากขึ้น นะครับมีการสดใสมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นเรติน่านะครับแบบ ติดตลอดด้วยนะครับแจ้งเตือนทุกเรื่องนะ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องต่างๆนะครับก็คือสามารถแจ้งเตือนได้หมด นะครับ แล้วก็ทนฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ นะฮะทนน้ำนะครับทนการแตกร้าวนะครับแล้วก็ทนน้ำนะระดับ ที่สามารถนะครับทนน้ำระดับ ดับเบิลยู อาร์ สี่สิบ นะก็คืออาจจะห้าสิบนะฮะก็คือใส่ว่ายน้ำได้นะฮะ ฉลองให้คุณนะครับสุขภาพดีขึ้นนะครับตัวนี้ก็ช่วยเรื่องสุขภาพนะเรื่องการล้มอะไรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อ่ามีตัวเซ็นเซอร์นะครับตรวจวัดอุณหภูมินะเหมาะกับช่วงโควิดนะครับเข้าใจ อ่าแล้วก็สามารถตรวจวัดถึงรอบเดือนนะครับรอบเดือนเนี่ยก็คือตอน present นะครับเขาก็เอาผู้หญิงท้องนะครับมา present เลยนะก็คือสามารถตรวจวัดรอบเดือนของคุณผู้หญิงได้นะฮะ แล้วก็ตรวจ ติดตามอุณหภูมินะครับตอนหลับตอนตื่นนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงเวลานะครับ การ ติดตามรอบเดือนของคุณผู้หญิงได้นะครับ แล้วก็วันวางแผนครอบครัวจะมีลงมีลูกอะไรเงี้ยครับ สามารถดูวันตกคงตกไข่ได้หมดนะฮะ เนี่ยครับ ก็แจ้งเตือนได้นะว่าจะตกไข่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย อีกสองวันอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครอยากจะมีลูกนะครับ ก็แนะนำนะฮะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ในฝันนะครับที่ตรวจจับนะครับการหลับตื่นนะฮะ ก็คือ ตัวเนี้ย อ่า คล้ายๆกับตัวของที่เราเคยไปทำ sleep test นะครับ ก็คือบอกการตื่นการหลับนะครับ ของเราได้ว่าการนอนเป็นยังไงนะฮะ เพื่อมาปรับปรุงการนอนนะครับ อ่า แล้วก็วัดการเต้นของหัวใจได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เพิ่ม ตัวนี้น่าจะมีอยู่แล้ว ออกซิเจนในเลือดนะ เหมาะกับโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ อ่า ออกซิเจนตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แจ้งเตือนได้นะครับ และสามารถบันทึกนะครับ การทานยานะครับ ให้ตรงต่อเวลาแจ้งเตือนได้นะ แล้วนวัตกรรมต่อไปก็คือโทรฉุกเฉินเมื่อแบบ เกิดการรถชนอุบัติเหตุต่างๆนะครับ ก็มีการโทรฉุกเฉินนะ ด้วย เอ่อ มิเตอร์ ด้วยไมโครโฟน ด้วยอะไรนะครับ ที่เขาสามารถตรวจจับได้นะครับ ด้วยแรง G อะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ พัฒนาจาก เอ ไอ นะครับ ที่ตรวจจับการ เอ่อ ชนนะครับ มากว่า หนึ่งล้านครั้งนะครับ อ่า ประมาณนั้น ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะ อ่า การตรวจจับการล้มนะครับ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โทรฉุกเฉินประมาณนี้ ใส่ว่ายน้ำได้อย่างที่บอกนะครับ ฟิตเนสว่ายน้ำนะครับ สีสันที่เป็นสายนะ มาหลากสีเหมือนกันนะครับ แดง อ่า เขียวนะครับ ทองอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอกโซนนะครับ หัวใจนะว่าเราวิ่งอยู่ในโซนการเต้นแบบไหนเพื่อควบคุมการ burn อ่า burn ไขมันได้ดีที่สุดนะฮะ แล้วก็ก็คือเราอ่ะจริงๆวิ่งถ้ามันเร็วไปก็ไม่ดีนะครับ น้อยไปก็ไม่ดีก็ต้องวิ่งให้อยู่ในโซนสองอะไรเงี้ยที่ทำให้ burn ไขมันได้ดีที่สุดนะฮะ แล้วก็ ถึงตัวอยู่ไกลนะครับ ก็สามารถรับโทรศัพท์ได้นะ ก็คือ สามารถสามารถโรมมิ่งต่างประเทศได้แล้วนะครับ โทรโรมมิ่งต่างประเทศได้นะฮะ แล้วก็สามารถเป็นกระเป๋าตังค์ได้นะ จะปลดล็อก ปลดล็อกทีเอ่อปลดล็อกประตูนะครับ ปลดล็อก อ่าตัว สตาร์ทรถนะครับ เป็นแอปกระเป๋าตังค์นะครับ ทุกอย่างก็เก็บไว้ใน Apple Watch ได้เลยนะครับ แล้วก็มีแอปแผนที่ เอ่อนำทางนะ เท้าก้าวนะตามนะครับ ก็คือนำทางได้แล้วนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อสายได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้ว มากมายนะครับ หน้าจอก็มีหลากหลายตัวนะครับ สิ่งแวดล้อมก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยรีไซเคิลนะครับ ก็รักษาสิ่งแวดล้อมนะฮะ ราคาราคานะครับ ก็มากับพร้อมราคานะครับ ตัวซีรีส์แปดนะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ เอส อี เก้าพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ Watch Ultra นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ Ultra ก็จะดูดุดันมากขึ้นนะครับ มียื่นออกมานิดนึงนะฮะ สเปคก็จะบอกมาคร่าวๆนะว่า สี่สิบห้า มิล สี่สิบเอ็ด มิล นะ สี่สิบสี่ และ Ultra สี่สิบเก้า นะครับ เอ่อ ระดับการเพิ่มขึ้นมาก็คือ รับรองเรื่อง อ่า ตัวก็คือมันทนทานขึ้นนะครับ เคสหนาขึ้นนะครับ ทนต่อแรงตีแรงกระแทกอะไรเงี้ยได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็แสงนะครับสว่างขึ้นนะครับ ตัวเป็น Ultra นะ นอกนั้นก็พันนิดนะครับ แล้วก็มีเรื่องของแอปเกี่ยวกับออกซิเจนในเลือดนะครับ กับในรุ่นของ แปด กับตัว Ultra นะฮะ แล้วก็การแจ้งเตือนอันนี้หัวใจนะ ก็เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็วัดอุณหภูมิวัดรอบเดือนนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาในอันนี้นะครับ ว่าบอกแนวโน้มการตกไข่ด้วยนะครับ จากข้อมูลย้อนหลังด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็คือแค่ติดตามเฉยๆนะอันกลางนะครับ ส่วน Ultra กับแปดนะคือติดตามการตกไข่ย้อนหลังด้วยนะก็ฉุกเฉินนะครับ การล้มการรถชนนะครับนะเพิ่มขึ้นนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัว Ultra นะครับก็เพิ่มนะครับ แปดสิบหก เดซิเบลเลยนะ แจ้งเตือนนะครับ คนล้มนะครับ ก็เหมาะกับผู้ใหญ่ใส่นะ ก็คือผู้สูงอายุนั่นเองนะฮะ ล้มอะไรเงี้ยก็แจ้งเตือนนะครับ เสียงดังด้วยนะฮะ แล้วก็มันทนด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็รองรับ cellular นะครับ ก็คือแล้วก็โรมมิ่งได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวใหม่นะครับ ตัว Watch เอส อี นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับในรุ่นนะ ก็คือเป็นตัวประหยัดตังค์นั่นแหละนะครับ ก็คือครบคุ้มนะครับ ราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย นะครับ สีสันสวยงามนะครับ ก็อาจจะลดฟังก์ชันออกไปนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ลดฟังก์ชันไปนะครับ แต่ก็ยังตรวจจับการออกกำลังกายอะไรเงี้ยได้ดียังดีอยู่นะครับ ก็มีการตรวจจับอื่นๆ คล้ายๆกันนะครับ ยกเว้นบางอันนะครับที่ตัดออกไปนะครับ อย่างที่เราบอกสเปคไปเมื่อกี้นี้นะครับ นอนหลับก็ยังใช้ได้นะ แล้วก็ตั้งค่าการเชื่อมต่อกับครอบครัวได้เหมือนเดิมนะครับ ฟังเพลงอะไรเงี้ยได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังใช้แอปต่างๆได้ใกล้เคียงกับตัว Pro ตัว แปด กับตัวของอ่า Ultra เลยนะฮะ และรักษาสิ่งแวดล้อมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สามารถเอามา turn ได้นะ ซื้อตัวใหม่นะครับ ได้เครดิตเงินคืนนะครับ อ่าก็เปลี่ยนสายได้หลายๆรูปแบบเหมือนเดิมนะครับก็ต่างกันแค่นิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับกับงาน Apple Watch นะครับ อ่าเปิดตัว iphone 14 นะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ มีอะไรใหม่ๆ เราก็จะมาอัปเดตกันนะฮะ เราก็จะมาคุยกับรายละเอียดลึกๆนะครับ อาจจะมีถ้าเกิดมีเครื่องมานะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะวันนี้เราเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ